สวัสดีครับมาดูผลหุ้นรอบบ่ายนะครับ มาในหุ้นรอบบ่ายจะเป็น 2 ตัวล่างนะครับรูดที่ลง 24 ตัวนะครับ หุ้นรอบบ่ายจะมี 3 รอบกับนิบ่ายจีนบ่ายฮั่งบ่ายนะครับ หุ้นรอบบ่ายวันอังคารคือเลข 57 นะครับ จีนยังปิดอยู่นะครับ เลข 57หลายท่านถามจริงครับเลข 57 ก็นี่ครับ มองเห็นนะครับ หุ้นรอบบ่ายนะครับ นี่ครับเลข 57 ครับ สองวันนี้ผมจะไม่ได้เขียนเลขต่อท้าย เพราะว่ามันมีแค่ 2 รอบจีนมันปิดอยู่ครับ ครับหุ้นรอบบ่ายครับ6/10/63ครับ2ตัวล่างนะครับ จีนยังปิดนะครับ อีก 1 วันนะครับ เลข 57 นะครับรูด ขึ้นลง 24 ตัวนะครับ เอา 57 บวก 24 57 ลบ 24 ก็จะได้ 33 ถึง 81 นะครับ จะไม่ได้ครบทั้งหมดนะครับ ก็จะบอกครับถ้ารอจีนนี่ต้องรอวันพุธนะครับ จีนเปิดวันพุธครับ ก็เลข 57 นะครับ ก็ถูกนิเคปิด 2 ตัวล่างที่ 59 นะครับ ถ้าได้ถามในไลน์กลุ่มก็เดือนละ 300 บาทแบ่งปันกันไปรูดนะครับ ก็มันมี 2-3 รอบก็ต้องแนะนำต้องเบิ้ลลักษณะนี้นะครับ สมมติถ้าท่านถูกครับ ก็คือถูกรอบแรกก็หยุดหรือจะตามต่อก็ได้นะครับ ถ้าหลุด รอบแรกก็ต้องเบิ้ลมารอบ 2 ลักษณะนี้นะครับ เป็นทุนรวมแบบนี้นะครับ ถ้าถูกก็ยังจะได้รอบ 2 อยู่นะครับ ถ้าท่านที่รูดเว็บที่จ่าย 94 95 ตรงนี้ก็จะถูกได้เยอะกว่านี้นะครับ ก็แนะนำนะครับรูดหุ้น 1 ชุดเริ่มเล่นตัวละบาท2บาทควรจะมีทุนสำรองประมาณนี้นะครับ ทำไมผมต้องบอกแบบนั้นเพราะว่ายังไงมันก็มีหลุดครับมันถูกทุกวันทั้งหมดเป็นไปไม่ได้ครับ คือแม้กระทั่งแบบครั้งแรกมันก็ต้องมีหลุดรอบแรกบ้างมารอบ2แบบนี้ครับส่วนช่วงที่มันถูกแล้วหลายวันท่านก็เก็บสะสมเป็นกำไรกันไว้นะครับ โอเคนะครับผมขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับ